เกมรับของทางเนปาลเนี่ยเขามารับต่ำหรือถ้าเขาจะกดดันเขาก็ใช้คือเขาใช้ระบบสี่สามอยู่แล้วเพราะนั้นเขาก็ใช้ผู้เล่นประมาณห้าคนเนี่ยพยายามกดและบีบออกข้างแล้วก็รอดักตัดแล้วก็โต้
ในมุมของโค้ชแขกเนี่ยเนปาลเนี่ยรับเป็นระบบใช้ได้ใช่ไหมหรือว่าเขาใช้แค่พลังงานอย่างเดียว
คือแท็กติกเกมรับเขาค่อนข้างดีนะเพราะว่าคือเขารับ compact มากอ่ะเดี๋ยวเราจะมีระยะที่ให้เห็นด้วยว่าเขารับแล้วมัน compact ไงจึงทำให้ไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเจาะด้วย แล้วก็วันเนี้ยผมก็คิดว่า ด้วยตัวผู้เล่นที่ลงสตาร์ทสิบเอ็ดตัวแรกเนี่ยเรามีดีทางด้านข้างทั้งหมดเลยเพราะนั้นมาโน่จึงตัดสินใจในเรื่องของเกมตรงช่วงแดนกลางเนี่ยพยายามที่จะเซตบอลเพื่อที่จะหาพื้นที่ทางด้านข้างแล้วก็โจมตีทางด้านข้างหกสิบนาทีแรกเนี่ยคือกลางสองตัวที่เป็นกลางรับธนบูลกับอินเนี่ยอินจะลงมาเซตต่ำกับธนบูลเลยนะครับโดยที่เซตกันไปเซตกันมาแล้วก็รอจังหวะที่จะวางออกไปทางด้านข้างจะเห็นพื้นที่ทางด้านซ้ายและขวาที่ผมทำเป็นพื้นที่สีน้ำเงินไว้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราพยายามที่จะโจมตีนะครับโดยที่ปีกเนี่ยบางทีปฐมพลนะครับแล้วก็พิชาอุทาเนี่ยก็พยายามที่จะ drop เข้ามาเล่นข้างในนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ด้านข้างให้ฟูลแบ็กไม่ว่าจะเป็นที่ตองโดแล้วก็เควินเนี่ยคอยเติมเข้าไปครับผมการวางไปพื้นที่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นการวางสวิตช์หรือว่าจะเล่นแทง ทูหลังลายประมาณนี้นะครับช็อตต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเกมรับของทางเนปาลเนี่ยนะครับเป็นเกมที่พื้นที่ compact เลยสามสิบห้าเมตรถึงสามสิบเนี่ยคือถือว่า หนาแน่นมากอ่ะคือเจาะตรงกลางไม่ได้และยังมีตัวที่เขาเป็นกลางรับที่คอย follow ผู้เล่นที่เข้าไปเล่นตรงพื้นที่หน้าลายด้วยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่นเกมรุกได้ยากตรงพื้นที่แดนกลางถ้าเราเคลื่อนภาพต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัวที่ผมเป็นกลางรับเนี่ยผมจะทำให้เห็นว่าเขา follow ตลอดเลย มันก็เลยไม่มีช่องเพราะนั้นมันก็เจาะยากอยู่เหมือนกัน
ครับ เอางี้เขารับเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เราเราเคยพูดถึงสถานการณ์นี้ไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่โค้ชแขกเคยบอกพวกเราถ้าใครจำได้นะที่ดูตลอดเนี่ยเกมที่สปป.ลาวเล่นกับไทยตอน
ใช่
ยู ยี่สิบสาม ประเด็นคืองี้ไอ้คนตรงกลางเนี่ยนะครับ ที่คอยตามเนี่ยผมว่าข้างในเนี่ยน่าจะเป็นพิชาอุทราเราต้องเอาผู้เล่นเข้าไปเพิ่มในพื้นที่ตรงกลางใช่ไหมให้มันมีอีกคนนึงถูกไหม
ใช่ ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าถ้าเราดูในภาพจริงๆเนี่ยเราเห็นว่าคือเขาก็มาตามแผนอยู่แล้วก็คือ follow ตัวที่เล่นหน้าลายจังหวะที่พิชาเนี่ยพยายามที่จะมารับบอลไปแล้วเนี่ยแล้วเขา follow มันจะมีพื้นที่ข้างหลังอีกทีหนึ่งเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นยิมหรือจะเป็นก๊อฟอดิศักดิ์อาจจะ drop ลงมารับอีกทีหนึ่งก็ได้เพื่อให้มี choice ในการที่จะเล่นหน้าลายอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนพิชาเป็นตัวที่ดึง
อ่ะ
ดึงตัวประกบออกไปแล้วก็เปิดพื้นที่หน้าลายให้ได้
ครับ แต่มันกลายเป็นว่าช็อตเนี้ยเขาจะยืนคล้ายๆเป็นหน้าคู่แล้วต้องมีคนน่ะสลับถอยลงมาเล่นในพื้นที่สีแดงที่โค้ชแขกทำกราฟิกให้เราดูเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดลงมาเล่นเนี่ยมันจะไม่มีใครตามประกบเลยถูกไหมเพราะถ้าเกิดว่าสมมติมีใครตามประกบมันก็จะกลายเป็นว่า
ใช่ ใช่
พื้นที่ข้างหน้ามันก็เปิด ก็อาจจะโดนบอลยาวได้อีกเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็เป็น shape ที่ให้เห็นว่าจังหวะที่เป็นเกมรุกเนี่ยนะครับปีกทั้งสองข้างหุบข้างในฟูลแบ็กเตรียมพร้อมที่จะเติมกลางก็ยืนพยายามที่จะลิงก์ต่อบอลนะครับกับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นเหมือนกันเซตเป็นรูป square เข้าไปรูปสี่เหลี่ยมพอฟูลแบ็กเนี่ยแลบออกไปเนี่ยด้านข้างปุ๊บแล้วก็ เปลี่ยนด้วยการ switching play
จังหวะเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากในเกมวันนี้ครับมันเกิดการคืนหลังบ่อยมากคือฟุตบอล ไปข้างหน้าได้ไม่สุดเพราะอะไรและก็บางครั้งไปสุดแต่จังหวะที่ผ่านของตัวริมเส้นด้านข้างเนี่ยทั้งซ้ายและขวานะมันจะเป็นเควินดิโรมรัมหรือแม้แต่คริสตองโดทำไมจังหวะมันไม่ค่อยพอดิบพอดี
ใช่วันนี้เราจะเห็นว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยหกสิบนาทีแรกเนี่ยชุดเนี่ยคือ ก็โอเคเรื่องของ speed บอลหนึ่งแล้วแล้วก็เรื่องของ pass and move ครับ give and go ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่คือ shape ตอนเนี้ยที่เป็นเกมรุกเนี่ยขึงเขาอยู่เนี่ยเราใช้ยิมเนี่ยดันขึ้นไปคู่กับอดิศักดิ์ แต่
ใช่
บางจังหวะวันนี้ยิมอาจจะตอนช่วงแรกเนี่ยยัง drop ลงมาไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เลยไม่มี choice ให้เพื่อนแดนกลางหรือว่าเพื่อนทางด้านข้างเนี่ย คอยจ่ายไปตรงพื้นที่หน้าลายที่เราเล่นกันประจำมันก็เลยเกิดการที่โอเคพอมันไม่ได้จังหวะไม่ได้ timing ปุ๊บก็ส่งไปเซตคืนหลังใหม่
จังหวะเสียมันก็คือว่านั่นแหละคุณภาพของผู้เล่นในการรวมตัวการเล่นร่วมกันต้อง มันก็ต้องเล่นด้วยกันมานานพอสมควรนะโค้ชแขกนะอย่างตอนอาเซียนคัพที่มันปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แกนที่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยจริงๆมันเล่นร่วมกันมาโอเคแหละบางคนเล่นร่วมกันในสโมสรอย่างชาววัดปฐมพลวรชิต
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยพอมาเล่นโดยรวม ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันดันไปกับตัวอื่นไม่ได้ถูกป่ะ
แล้วก็มันเป็นการ ทดสอบคู่ต่อสู้ด้วยครับว่าเขาอดทนเรื่องของเกมรับได้ไหมบางที set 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 ไปเขาไม่เซตตามเนี้ยเราเซตคืนหลังถ้าเขาแบบรอไม่ได้บางทีเขาก็อาจจะแพ็คดันขึ้นสูงพอดันขึ้นสูงเปิดพื้นที่ข้างหลังปุ๊บถ้าเรามีตัว key ที่วางสวิตช์บอลเก่งๆก็สวิตช์บอลไปก็เสร็จพื้นที่หลังลาย
อืม
เราก็เหมือนเป็นการล่อเขาแต่ถ้าโอเค
ครับ
speed บอลหรือว่าจังหวะในการคืนหลังเราช้าไปมันก็กลับมาเซตเหมือนเดิมครับ
ทำไมวันนี้ถึงถึงเล่น side to side เร็วไม่ได้เพราะอะไร
วันนี้ผมคิดว่าด้วยการรวมทีมด้วยมั้งแล้วก็เป็นชุดใหม่ด้วย อันนี้ในในในมุมมองผมส่วนตัวนะเราเจอเนปาลเนี่ยคือเขามารับลึกด้วยมันก็เลยเป็นการเจาะยากอ่ะเราก็เคยพูดอยู่แล้วถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ที่เล่นเกม compact อ่ะ หนึ่งก็ต้องพยายาม side to side ให้เร็วแต่ถ้าให้เร็วไม่ได้มันก็ต้องมี จังหวะอื่นก็คือเล่นเรื่องของลูก combination play ตรงพื้นที่แดนกลาง ถ้าเล่นไม่ได้ก็อาจจะต้องยิงไกลหรือไม่ก็โจมตีทางด้านข้างแล้วก็ cross วันนี้ที่เราเลือกที่เห็นชัดสุดๆเนี่ยก็คือโจมตีทางด้านข้างแล้วก็ crossing หกสิบ นาทีแรกเนี่ยชุดแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นในเรื่องของการเล่น combination เล่นร่วมตรงพื้นที่แดนกลางเท่าไหร่ Pass and Move Give and Go ที่เราเล่นกันประจำตอนชุดที่เล่นอาเซียน
ถูก
มันก็เลยทำให้จังหวะมันอาจจะเจาะเขาไม่ได้ แล้วก็เกมมันก็จะเป็นซ้ายทีขวาทีประมาณนี้ครับ แล้วก็speed บอลก็ประมาณนี้
เพราะว่าในอาเซียนคัพเนี่ยมันปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยบางทีมันให้เผื่ออะไรเนี่ยมันลงตัวหมดเพราะมันรู้ใจกัน แต่ว่าชุดเนี้ยบางทีเราเห็นแล้วพยายามจะเล่นแบบที่โค้ชแขกบอกพยายามจะเล่นจังหวะเดียวแต่พอเล่นจังหวะเดียวมันไม่แม่นมันก็เสียซึ่งวันนี้ใครดูถ่ายทอดสดจะเห็นว่าเราเสียจังหวะตรงกลางที่พยายามจะเล่นร่วมกันเป็นบอล
ครับ
combination บ่อยๆพอมันไม่ได้เนี่ย สุดท้ายต้องกลับมาสู่จุดเดิมคือ เอาชัวร์ไว้ก่อนการเล่นชัวร์สุดคือเล่นด้านข้างเพราะด้านข้างทางเนปาลไม่ได้ตามเพราะเขาเปิดพื้นที่ด้านข้างไว้แล้วเพราะเขารับตรงกลางแน่นๆอ่านี่คือ
ใช่ครับ
point ที่เราคุยกันวันนี้เท่านั้นเองทำไมถึงต้องคืนหลังบ่อยก็เป็นประเด็นที่น่าตอบเคลียร์แล้วไปดูเกมรุกไทยต่อโค้ชแขก
ครับ ที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือเน้นในการใช้ฟูลแบ็กเติมแล้วก็เข้าไป crossing หรือไม่จะเป็นปีกก็ได้นะครับที่ทางออกไปแล้วก็ crossing นะครับจุดเด่นวันเนี้ยของชุดแรกเป็นที่ตองโดแล้วก็เควินนะครับที่พยายามหาจังหวะตรงกลางก็พยายามเซตเซตนะครับแล้วก็ตรงแดนบนก็พยายามที่จะ หุบเข้าในเพื่อที่จะให้ฟูลแบ็กเนี่ยเขาตามด้วยแล้วก็เปิดพื้นที่ด้านข้างนะครับ เราก็เซตไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าจังหวะที่เราขึงเนี่ย ขึงไปจนถึงริมเส้นแล้วนะครับสองตัวโดกับเควินเนี่ยค่อยๆหาจังหวะที่แลบออกไปนะครับโดยที่มีกลางเนี่ยคอยดูจังหวะด้วย timing บางทีอาจจะเป็นเซนเตอร์พรรษาเนี่ยวางสวิตช์ก็ได้หรือว่าจะเป็นอินอินก็จะทำบ่อยอยู่นะครับเรื่องของ switching play แบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็กลับมาเซตบอลใหม่เพื่อหาช่องใหม่ฟูลแบ็กเนี่ยเติมสูงเลยนะครับลายเดียวกับ back four ของเขาเลยนะครับจนมันมีช่องปุ๊บแล้วก็พยายามที่จะเข้าจุด cross นะครับแต่ทีเนี้ยด้วย สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ด้วยของจังหวะของเราเนี่ยวันเนี้ยก๊อฟอดิศักดิ์เหมือนจะเป็นตัวเป้าคนเดียวด้วยมันก็เลยมีตัวที่เข้าไปหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยน้อยหน่อยมันอาจจะไม่ลงตัวนิดนึงเพราะว่าเรา cross เข้าไปแต่มันมีผู้เล่นในบล็อกน้อยหน่อยตรงนี้ก็ต้องไป แก้ไขในเรื่องของการฝึกซ้อม
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการ cross โค้ชแขกอธิบายหน่อยครับเพราะว่าหยุดภาพให้ดูเพื่อนๆจะได้เข้าใจ Early cross late cross
ครับ
แล้วก็การ cut back
ลูกนี้จะเป็นลูก late cross นะครับรอดูจังหวะก่อนนะครับบางทีก็คือจ่ายไปให้ตัวที่สองนะครับเอ่ออดิศักดิ์เนี่ยจะพยายามดึงตัวผู้เล่นไปคู่เซนเตอร์เห็นไหมดึงตัวไปนะครับโดยมันจะมีพื้นที่เปิดอยู่แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพิชา
Late cross ก็คืออ่ะภาษาไทยก็คือดึงจังหวะเปิดแล้วกัน Early cross เนี่ยก็คืออ้อมผ่านหน้ากองหลังอ่ะผ่านหน้าเกมรับลักษณะพวกนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะคือเล่นโต้กลับเร็วแล้วก็เกมรับกำลังกำลังจะกลับเข้าไปรับเป็นจังหวะที่จะทันหรือไม่ทันเนี่ยลูกเปิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
Early cross เนี่ยให้จำว่าเปิดอ้อม
ถูกต้อง ใช่ครับ จุด early cross ก็เนี่ยครับก่อนมุมสิบแปดหลาครับบางทีตรงจังหวะเนี้ยมันมันปาดเข้าไปเนี่ยหลัง
อืม
back four อย่างเงี้ยแล้วปาดเข้าไปอย่างเงี้ย ปาดเข้าไปปุ๊บแล้วมีตัวโฉบเข้าไปเสาหนึ่งหรือหรือหรือเสาสองเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเสาสองก็เป็นจุดเหมือน blind side ครับมันมองไม่เห็นเขาก็เรียกจุด blind side ถ้าเรา early cross สูงไปเสาสองเนี่ยบางทีตัวที่แลบออกมาจากแถวสองเนี่ยมันมองไม่เห็นเนี่ยก็เป็นจุดอันตรายด้วย
ส่วน cutback เนี่ยผมว่าได้ยินกันบ่อยใน
ครับ
การบรรยายเกมอยู่แล้ว ก็ cutback ก็คือถึงเส้นหลังแล้วก็เปิดหักข้อแล้วกันถูกไหมตัดแผงหลังอ่ะสมมุติว่าแผงหลังเลยวิ่งเลยขึ้นไปแล้ว
ครับ
ก็คือจ่ายตัดหลังของกองหลังก็คือการ
ใช่
cutback เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรอ่ะมาดูโจมตีด้วยลูกเปิดอันเนี้ยเป็นจุดที่ เราใช้กันวันนี้เป็นหลักเลยครับโค้ชแขก
ใช่ครับใช่
เพราะจริงๆพอเราเล่นด้านข้างเนี่ยสุดท้ายมันคือการ crossing อยู่แล้วแต่ว่ามันจะเปิดแค่ลูกเลียดลูกโด่งก็ว่ากันไปอ่ะโค้ชแขกลุยตรงนี้เลยครับ
ครับ ช่วงแรกในชุดแรกเนี่ยก็จะเน้นตรงนี้ตลอดเลยก็อย่างที่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทิสตองโดหรือว่าเควินนะครับวันนี้ก็จะเตรียม fix ในในในจังหวะนี้ตลอดเลย
ซ้ายของเควินทำงานหนักเลยนะวันนี้เติมเกม
ใช่ครับ
ตลอดเหมือนกับทิสตองโดเหมือนกันแต่ว่า ความต่างผมว่าขวาของทิสตองโดเนี่ย speed ในการเติมจังหวะ timing ยังไม่ลงตัวเท่าเควินแล้วก็สไตล์การเปิดต่างกันชัดเจนเลยคือทิสตองโดเปิดบอลมี speed ไม่แม่นส่วนฝั่งเควินเนี่ยเป็นคนเปิดบอลมี
ครับ
speed ดีสไตล์คือจะไปใน way ทางธีราทรได้ แต่ธีราทรเนี่ยยังมีความความแม่นยำและความเฉียบของน้ำหนักส่วนเควินเนี่ยจุดเด่นคือผมว่าความเร็วเขาจีกว่าธีราทรคือพวกนี้ speed ต้นเขาดีใช่ไหมก็จะเป็นคล้ายๆ way คือถ้าจะเอาฟิลิปโรเลอร์ไปประจำทางทางขวาเนี่ยก็จะร้อนแรงแบบหนึ่งซ้ายของเควินซึ่งตรงนี้โค้ชแขกจะคุ้นเคยเพราะว่า มันคือผู้เล่นท่าเรือ
เควินอ่ะคือจุดเด่นเขาอ่ะเรื่อง crossing อ่ะเรารู้อยู่แล้วแต่เขาเป็น cross แบบใส่พานนะฮะแล้วเขารู้จุดอย่างเงี้ยพอรู้จุดบางทีเขา cross ยัดไปที่ตัวเลยหรือว่า cross ไปเขาเห็นจังหวะที่เพื่อนแลบออกไปเนี่ยเขาจะยัดเลยส่วนของโดเนี่ยต้องรอเป็น timing ครับจุดนัดพบที่ผมบอกอ่ะคือเราทำกันได้ดีแล้วแต่วันเนี้ยคือ เรื่องของ timing ในการเข้าจุดเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ข้างหน้าเรามีแค่ตัวเดียวด้วยการ tap in อะไรเงี้ยมันเลยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็ยังนึกถึงที่บอกว่าคือก็นึกถึงอาทิตย์ที่ทำ tap in ค่อนข้างดีขึ้นไม่ใช่ว่าก๊อฟไม่ไม่ดีนะแต่คือจังหวะอย่างเงี้ยมันต้องใช้จำนวนผู้เล่นที่ต้องเข้าไปแล้วเราจะเห็นว่าทุกครั้งเนี่ยเนี่ย cross สองสามลูกเนี่ยที่ตัดคลิปออกมาเนี่ยจะมีผู้เล่นประมาณแค่สองคนเท่านั้นไม่เป็นก๊อฟอดิศักดิ์ก็เป็นพิชาที่เข้าไปความจริงมันต้องประมาณ สามถึงสี่ คนที่ต้องเข้าไปโถมตรงนั้น
โอเคเรื่องของ คุณภาพในการที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษมันควรจะเป็นศูนย์หน้าหรือคนที่มีความเชี่ยวชาญในการที่จะเข้า tap in ด้วยถูกไหมหรือการเข้าชาร์จอ่าคือการมีพิชาเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เคลื่อนบอลอะไรได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ใช่ตัวที่จะเป็นคนคอยจบไงถ้าจังหวะไม่ไม่เหน่งจริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอมันเปิดซ้ำๆเดิมๆหลายๆรอบเนี่ยมันกลายว่าพอพลาดไปมันก็ขาดความมั่นใจในการที่จะเปิดซ้ำๆเช่นเดียวกันกอล์ฟอดิศักดิ์เนี่ยวันนี้ถ้าพูดถึงความมั่นใจของกอล์ฟเองด้วยฟอร์มในลีกด้วยพอมันไม่ได้ยิงแบบต่อเนื่องความมั่นใจมันหายไปนะต้องยอมรับแต่ว่าอาทิตย์บุจินดาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสำรองในโปลิศเทโรแต่เขาก็มีโอกาสลงหย่อนมาตลอดแล้วก็บางเกมที่เขาฉายแววในเกมใหญ่ๆบิ๊กแมตช์เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำประตูในเกมใหญ่ได้นะผมว่าน่าจะเอามาลองเสียดายตรงจุดนี้แหละทุกครั้งของการเล่นด้านข้างแล้วเปิดเข้าไปเนี่ยอย่างที่โค้ชแขกบอกถ้าปริมาณผู้เล่นคุณเอาตรงๆแล้วกันเท่ากับเกมรับหรือสูสีกับเกมรับมันไม่มีประโยชน์ครับในการที่คุณจะเปิดเข้าไปมันต้องพุ่งเข้าไปมากกว่าเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ธรรมชาติของคนเล่นเกมรับเนี่ยเขาต้องวิ่งพุ่งขึ้นเข้าหาประตูก็จริงแต่เขาจะมีความพะวงในการป้องกันส่วนคนที่วิ่งเข้าไปทำประตูเนี่ยมันวิ่งพุ่งเข้าไปเนี่ยคือมันพุ่งแล้วมองฟุตบอลแบบไม่ต้องพะวงมันจะคนละอารมณ์กันเลยฉะนั้นเนี่ยเกมรุกได้เปรียบอยู่แล้วจังหวะแบบนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ หรือว่าถ้าคนน้อยก็คือคนเปิดต้องแม่นจริงๆอ่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าสุดท้ายมันจะจบแบบไหนอะใช่ไหมจะจบแบบดึงจังหวะรอหรือว่าจะเล่น
ใช่
cut back ซึ่งวันเนี้ยสิ่งที่หายไปเลยคือ cut back ไม่มีนะ
ใช่
ตัดหลังไม่มีเลยทั้งเกมไม่มี
ใช่ครับ
cut back เลยครับวันนี้ก็ไม่รู้สถานการณ์มันมันมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรนะครับ
แต่ครึ่งหลังเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรที่มาโน่คิดแล้วก็เพิ่มมิติเข้าไปนะครับก็เลยพยายามที่เจาะหน้าลายเข้าไปมากขึ้นบวกกับทางเนปาลก็เริ่มจะครึ่งแรกเขาทำงานกันได้ดีศูนย์ศูนย์อยู่เงี้ยครึ่งหลังเขาอาจจะมีลุ้นแล้วก็กล้าเสี่ยงที่จะเอ่อเล่นแดนบนเข้าเข้าไปหน่อยมันก็เลยจะมีช่องตรงหน้าลายเข้ามาเกิดขึ้นนะครับก็สามารถที่จะพอเล่นได้อยู่ตอนช่วงระยะหนึ่งแต่ในเรื่องของ crossing ก็ยังเหมือนเดิมโจมตีด้านข้างวางเข้าไปที่หน้ากรอบด้วยการโยนเข้าไปวันนี้โซนมันเริ่มกว้างขึ้นหน่อยแล้วนะครับการประกบ follow marking เนี่ยมันก็มันก็น้อยนะครับเราจะเห็นเห็นไหมฮะว่าตรงพื้นที่หน้าลายเนี่ยถ้าเราเพิ่มจำนวนเข้าไปเนี่ย choice ในการที่จะเล่นมันก็จะมีในการประกบตัวของคู่ต่อสู้มันก็จะเดาได้ยากแล้วว่าจะประกบใครนะครับตอนนี้เพิ่ม choice เพิ่มผู้เล่นลงไปแล้วหรืออาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ drop ลงมาเล่นนะครับมันก็จะมี choice ให้เลือกแล้วแล้วก็เขาก็สับสนในเรื่องของการประกบจึงทำให้สามารถที่จะเล่นหน้าลายได้ครับผมแล้วลูกเนี่ยถ้า turn ได้เนี่ยมันก็มี choice หลาย choice เลยจะแทงทะลุช่องหรือจะเล่น two combination หรือว่าจะเจาะทางด้านข้างที่มี full back เติมก็ได้ตรงเนี้ยมันเป็น key เลยนะครับถึงบอกว่าทำไมทีมชั้นนำเนี่ยชอบเจาะตรงพื้นที่หน้าลายเนี่ยมันเป็น key เลยถ้า pass ยัดเข้าไปแล้วผู้เล่นที่รอรับบอลเนี่ย turn เข้าไปเนี่ยมันจะมี choice เยอะมากเลยทั้งโดเนี่ยที่อยู่ด้านข้างเนี่ยแทงไปด้านข้างก็ได้เพื่อไปเปิด crossing หรือว่าจะ cut back ก็ได้หรือจะเล่น combination หรือว่าจะ turn ไปแล้วมีช่อง เลี้ยงจี้ไปแล้วยิงไกลก็ได้หรือจะเล่นแทงทูให้กับกองหน้าที่รออยู่ก็ได้หลังลาย
แต่ว่าจังหวะเนี้ยพอเราเล่นหน้าลาย มันชัดอย่างหนึ่งว่า พื้นที่สุดท้ายในจังหวะที่เราจะต้องจ่ายแล้วจบอะนะมันเสียตลอด
ตัดสินใจ
อ่ามันใช่มันเสียตลอด
อ่านั้นก็เหลือเหลือในเรื่องของแค่การตัดสินใจ ของแต่ละคนแล้วแล้วก็จะมีเพิ่มมาก็คือในเรื่องของการยิงไกลนะครับ long range shoot ลูกนี้ธนบูรณ์ก็เกือบยิงเข้าอ่ะเรามาดูเปลี่ยนตัวครั้งที่หนึ่งครับ ที่เปลี่ยนเอาฟิลิปลงไปแล้วก็ศศลักษณ์ลงไปนะครับก็ยังเน้นเซตอยู่นะครับฟิลิปเนี่ยเหมือนไปเล่นทางปีกเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เซตซ้ายทีขวาทีนะครับแล้วก็ ยัดเข้าไปแบบเนี้ยคอสเข้าไปอย่างเงี้ยก็เราก็เกือบทำได้นะครับซึ่งก็ ทำให้เห็นว่าโอเคเราทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เกิดผลนะครับแล้วก็ที่เปลี่ยนลงไปครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราก็ เปลี่ยนด้วยการใช้เรื่องของความเร็วนะครับเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นนะครับก็เป็นผลเลยนะครับใช้ฟิลิปที่มีความเร็วเนี่ยแต่เราต้องชื่นชมว่าคือเรา ค่อยๆดูแล้วว่าเขาเริ่มจะแบบว่าหมดแรงหน่อยนะครับก็เลยเอาตัวผู้เล่นสดๆแล้วก็ใช้ผู้เล่นที่มีความเร็วเนี่ยโจมตีทางด้านข้างเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากการโจมตีทางด้านข้างเป็น crossing เป็นใช้ความเร็วแล้วก็กินพื้นที่ไป
พอเปลี่ยนมามันได้ผลแต่ว่าการเล่นร่วมกันเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยจริงๆมันต้องจ่ายแล้วจบได้เลยแต่นี่คือมันยังขาดขาดเกินเกินบ้างแต่ฟิลิปก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี
แก้ไขได้แก้ไขได้
ใช่ใช่
เปลี่ยนตัวครั้งที่สองเนี่ยคือเปลี่ยนธีราทรเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าเกมมันค่อนข้างจะแบบ เร็วขึ้นหน่อยนะครับเรื่องของ speed บอลเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ Keep and go pass and move เนี่ยเราจะเห็นว่าเริ่มไหลลื่นเข้าไปนะครับเริ่ม smooth ขึ้นนะครับบวกกับจังหวะที่พอเวลาเป็น transition จาก รุกเป็นรับเนี่ยเราก็ต่อเนื่องด้วยนะครับ ลูกนี้ก็เป็นที่มานะครับของลูกที่สองตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับของนักเตะไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับโลกครับเรามีผู้เล่นแบบเนี้ยพอเขา search แล้วเนี่ยเขาเห็นแล้วไม่มีผู้เล่นเนี่ยเขาก็สามารถที่ตัดสินใจอะไรได้ง่ายแล้วเขาก็เริ่มเลือกที่จะพลิกบอลแล้วก็ไปจบด้วยการยิงประตูด้วยตัวเองเพราะต้องดูตั้งแต่จังหวะแรกที่เขาวิ่งไปหาตรงพื้นที่ half space ตรงนั้นน่ะเขามองก่อนแล้วสิ่งสำคัญของลูกเนี่ยที่เขาได้เนี่ยก็คือเรื่องของการมองการ search การสแกนเข้าไปเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยในการที่ตัดสินใจ ในสถานการณ์ คับขันได้ชวัตเนี่ยมองตั้งแต่จังหวะแรกแล้วว่าตรงพื้นที่ตรง half space เนี่ยมันว่างเนี่ยจังหวะนี้ครับแล้วเขาก็วิ่งไป วิ่งไปเสร็จปุ๊บพอจังหวะที่เพื่อนกำลัง set set บอลอยู่เขา search ครั้งที่สองอีกทีในเสี้ยววินาทีนะเห็นไหม จังหวะที่เขาหันไปมองเขาเหลือบมองเห็นแล้วว่าไม่มีใคร เขามันก็จะเพิ่มในการที่เขา สะดวกในการที่ตัดสินใจที่จะเล่นต่อไปพอบอลมาถึงปุ๊บเขาก็ตัดสินใจแล้วว่ามันไม่มีคนปุ๊บก็จบด้วยการยิงด้วยตัวเองเลย
ครับ กีฬาที่เล่นเป็นทีมเหมือนที่โค้ชแขกบอกอะ search หาพื้นที่แทบตายเรียกบอลเพื่อนไม่จ่ายจังหวะนี้จบเลยนะ เพื่อนไม่จ่ายจังหวะนี้จบเลยแต่อันนี้คือทุกอย่างมันพอเหมาะพอเจาะพอเห็นปุ๊บ
ใช่ ใช่ ใช่
ผายมือเรียกเพื่อนแทงมันจบเลยครับลูกนี้ลูกนี้ผมว่าสมบูรณ์ก็เอาเป็นว่ามันเป็นลูกแถมแต่เป็นลูกที่ควรจะต้องเล่นตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วครับจังหวะนี้
ใช่